นึกภาพโลกใบนี้กำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากโลกร้อนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสทองที่ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนป่าไม้ให้กลายเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจใหม่ที่ยั่งยืน การประชุมใหญ่สหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ COP30 ที่เมืองเบเลมประเทศบราซิลกำลังเดินหน้ากดดันอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันวาระเรื่องการรักษาธรรมชาติและการจัดหาเงินทุนสำหรับการรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ที่ทำให้เรื่องนี้ดึงดูดความสนใจยิ่งขึ้นคือความไม่แน่นอนจากท่าทีของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจมาหลักขวางการเจรจาได้ทำเนียบขาวประกาศชัดเจนว่าจะไม่ส่งตัวแทนระดับสูงเข้าร่วมงานนี้เลยทรัมป์แสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นในที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเมื่อเดือนกันยายน 2568 โดยเรียกการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่าการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือ The Greatest Con Job Ever Perpetrated on the นี่เองที่ทำให้หลายคนถกเถียงกันอย่างร้อนแรงคุณคิดว่าเป็นการมองเห็นความจริงหรือแค่การปฏิเสธความเป็นจริง แต่ที่น่าสนใจคือสหรัฐยังคงมีทางเลือกในการส่งผู้เจรจาเข้าร่วมได้ตลอดช่วงประชุมระหว่างวันที่ 10 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่จะถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม 2569 การประชุมครั้งนี้จึงกลายเป็นการทดสอบความจริงใจของผู้นำโลกในการจำกัดปัญหาโลกร้อนโดยปราศจากการสนับสนุนจากเศรษฐกิจขนาดใหญ่และผู้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสมสูงสุดอย่างสหรัฐและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามแม้บรรยากาศจะตึงเครียดแต่ประชุมก็ยังสร้างผลงานที่น่าประทับใจมากมาย เริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นระดับโลกครั้งแรกในการรับรองสิทธิในที่ดินสำหรับชนพื้นเมืองและชุมชนท้องถิ่นครอบคลุมพื้นที่กว่า 160 ล้านเฮกตาร์ซึ่งเทียบเท่ากับพื้นที่ขนาดใหญ่ราว 10,000 ล้านไร่ในประเทศที่มีป่าไม้เขตร้อนเพื่อให้เข้าไอ จะง่ายขึ้นลองนึกภาพพื้นที่นี้ใหญ่พอที่จะเทียบกับหลายประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีการประกาศต่ออายุคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับป่าไม้และสิทธิในที่ดินอีก 5 ปี โดยมีรัฐบาลและองค์กรการกุศลมากกว่า 35 แห่งจากกลุ่ม Forest Tenure Funders Group ร่วมสนับสนุนเงินทุนรวมกันถึง 1.8 พันล้านดอลลาร์ แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนพลาด จุดเด่นที่สุดของประชุมครั้งนี้คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Tropical Forest Forever Facility หรือ TFFF ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก 53 ประเทศ และมีเงินลงทุนตรงถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะเป็นเพียงครึ่งเดียวของเป้าหมายที่ตั้งไว้เพื่อเร่งการรักษาป่าไม้ก็ตาม ต่อที่น่าสนใจคือนอร์เวย์สัญญาว่าจะสนับสนุนทุนถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ในทศวรรษหน้าด้วยเงื่อนไขบางอย่างเพื่ออธิบายให้ชัดเจนสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ TFFF เป็นเหมือนกองทุนพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรักษาป่าไม้เขตร้อนโดยใช้เงินจากหลายประเทศเพื่อป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าสร้างความเสียหาย ด้านบราซิลและอินโดนีเซียยืนยันการสนับสนุนประเทศละ 1,000 ล้านดอลลาร์โปรตุเกสให้คำมั่น 1 ล้านดอลลาร์ฝรั่งเศสแสดงเจตนาว่าจะช่วยสูงสุดถึง 500 ล้านยูโรภายในปี 2573 เนเธอร์แลนด์เพิ่มอีก 5 ล้านดอลลาร์สำหรับสำนักเลขาธิการส่วนเยอรมนียืนยันการสนับสนุนเต็มที่โดยรายละเอียดจะชัดเจนหลังจากประธานาธิบดีลูลาพบปะกับนายกรัฐมนตรีเมิร์ซซึ่งมีประเทศที่มีป่าไม้เขตร้อน 34 ประเทศร่วมลงนามในปฏิญญา TFFF ครอบคลุมป่าไม้เขตร้อนในประเทศกำลังพัฒนามากกว่า 90% รวมถึงอินโดนีเซียสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกและจีน เจนนิเฟอร์ มอริส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ The Nature Conservancy แสดงความเห็นว่าป่าไม้เขตร้อนเป็นจุดแรกที่ได้รับผลกระทบหนักจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศ แต่ความพยายามในอดีตไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนัก TFFF มีความมุ่งมั่นสูงกว่าที่เคย โดยจะใช้กลไกใหม่และให้เงินสนับสนุนชุมชนพื้นเมืองชุมชนดั้งเดิมและชุมชนท้องถิ่นโดยตรงซึ่งจะช่วยเปลี่ยนสถานการณ์ได้จริง เพราะมีเงินทุนเพียงพอที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ลองนึกภาพว่าชุมชนเหล่านี้จะสามารถใช้เงินนี้เพื่อพัฒนาชีวิต โดยไม่ต้องทำลายป่าแทนที่จะ ถูกบีบคั้นจากความขัดแย้งระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจกับการรักษาธรรมชาติ แม้ว่ารายละเอียดส่วนใหญ่ยังต้องอธิบายชี้แจงให้ชัดเจนอีก แต่ด้วยความเป็นผู้นำของบราซิลและรัฐบาลประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมเบเลงมีโอกาสที่จะกลายเป็นจุดสำคัญในประวัติศาสตร์คอปด้วยการเร่งความพยายามในการอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อคนรุ่นหลังสมาชิกของ Nature 4 Climate Coalition ต้อนรับการเปิดตัวนี้ โดยมองว่ากลไกนี้มีศักยภาพในการพลิกเกมการเงินป่าไม้ระดับโลก และเป็นวิธีการให้คุณค่ากับธรรมชาติในฐานะทรัพย์สินทางเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้ง คุณคิดว่าการมองธรรมชาติเป็นสินทรัพย์เศรษฐกิจจะช่วยรักษามันได้จริง หรืออาจนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างเอาเปรียบ บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการตลาดธรรมชาติ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจไม่ยุติธรรมกับชุมชนที่อาศัยอยู่ การประชุมที่ผ่านมาสรุปได้ด้วยคำปราศรัยเปิดของอดีตนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสโลรองฟาบิอุสที่ว่า implement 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 ซึ่งสะท้อนแนวคิดเรื่องความยุติธรรมความเสมอภาคและการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาตลอดการประชุม โดยมีการจัดกรอบความคิดใหม่เกี่ยวกับการเงินเพื่อสภาพภูมิอากาศ Climate Finance ให้เป็นการชดเชยสำหรับการดูแลรักษามากกว่าที่จะเป็นแค่ความช่วยเหลือ เพื่อให้เข้าใจง่ายลองเปรียบเทียบกับการที่เราให้ค่าจ้างคนทำความสะอาดบ้าน มันไม่ใช่แค่การให้เปล่าๆ แต่เป็นการชื่นชมและสนับสนุนการทำงานนั้น ผู้นำจากประเทศชายฝั่งและประเทศที่มีป่าต่างสะท้อนเสียงเดียวกันถึงบทบาทของระบบนิเวศธรรมชาติในฐานะตัวขับเคลื่อนโลก พร้อมเรียกร้องความยุติธรรมมากขึ้นในการเงินสภาพอากาศและความรับผิดชอบจากผู้ปล่อยก๊าซรายใหญ่ ขณะที่หลุยส์ อินาซิโอ ลูลาดาซิลวา ประธานาธิบดีบราซิล ชี้แจงกรณีของธรรมชาติอย่างชัดเจน ด้วยการเตือนว่าแอมะซอนไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงสุดโลก แต่ยังเป็นบ้านของผู้คนนับล้าน ชีวิตของคนท้องถิ่นถูกบีบคั้นด้วยภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างความเจริญรุ่งเรืองกับการอนุรักษ์ นี่คือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าการพัฒนาเศรษฐกิจบางครั้งมาพร้อมกับราคาที่สูงสำหรับธรรมชาติและมนุษย์ ด้านมารีเนส เชเรอร์ทูตพิเศษด้านมหาสมุทรของ COP30 ส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ พยายามรักษาทั้งป่าไม้และมหาสมุทรโดยยืนยันว่าทั้งสองเป็นระบบนิเวศที่เชื่อมโยงและพึ่งพากันอย่างใกล้ชิด การปกป้องมหาสมุทรและผืนป่าแอมะซอนไม่ใช่เพียงความจำเป็นด้านสิ่งแวดล้อม แต่เป็นการกระทำร่วมกันเพื่อความอยู่รอด ลองนึกภาพป่าเป็นปอดของโลกและมหาสมุทรเป็นหัวใจ มันจะเห็นว่าการรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เพียงพอ ในเมืองศูนย์กลางทางการเงินของบราซิลมีผู้นำธุรกิจมากกว่า 200 คนมารวมตัวก่อน COP30 เพื่อแสดงให้เห็นว่าภาคเอกชนกำลังเปลี่ยนจุดมุ่งหมายด้านธรรมชาติให้เป็นการลงทุนที่จับต้องได้อย่างไรตัวเลขล่าสุดเผยว่ามีบริษัทมากกว่า 11,000 แห่งซึ่งคิดเป็น 40% ของมูลค่าตลาดโลกได้กำหนดหรือมุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตั้งเป้าหมายปลดปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าตั้งแต่ปี 2566 นี่แสดงให้เห็นว่าธุรกิจไม่ได้แค่พูด แต่กำลังลงมือทำจริง ท้ายที่สุดคาทรานา เอเลียส ทรัสแมนผู้อำนวยการด้านสภาพอากาศและธรรมชาติของ Salesforce ในภูมิภาคละตินอเมริกากล่าวว่าในช่วงเวลานี้การรวมตัวของภาคเอกชนและคอปเป็นการยอมรับบราซิลในฐานะมหาอำนาจด้านความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นการเปิดโอกาสครั้งใหญ่ที่จะกำหนดรูปแบบใหม่สำหรับความเป็นผู้นำด้านสภาพอากาศและธรรมชาติที่โลกทั้งใบสามารถเรียนรู้ได้เราไม่ได้แค่สร้างแผนแต่กำลังกำหนดกรีนพรินท์เพื่ออนาคตที่ฟื้นคืนความสมบูรณ์ของธรรมชาติลองจินตนาการว่าโอกาสนี้จะนำไปสู่การสร้างงานใหม่ๆที่ยั่งยืนและ ป้องกันโลกร้อนได้อย่างไร ปีก่อนการประชุม COP29 ที่ริโอเดจาเนโรทำให้เมืองนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการทูตระดับท้องถิ่นเช่นเดียวกับปีนี้ภายในงาน COP30 Local Leaders Forum ที่จัดร่วมกับประธานาธิบดี COP30 และ Bloomberg Philanthropies แสดงให้เห็นว่าเมืองรัฐและภูมิภาคต่างๆกำลังมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าด้านสภาพอากาศโลกมีนายกเทศมนตรีมากกว่า 300 คนให้คำมั่นสัญญาในการดำเนินการด้านสภาพอากาศและคณะผู้แทนสหรัฐ 35 คนนำโดยจีน่าแมคคาทีอดีตที่ปรึกษาด้านสภาพอากาศของทำเนียบขาวเข้าร่วมต่างแสดงว่าความร่วมมือระดับท้องถิ่น นิ่งยังเดินหน้าต่อได้แม้การดำเนินการระดับรัฐบาลจะชะงักและที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างคุณเชื่อว่าการดำเนินการระดับท้องถิ่นเพียงพอที่จะแก้ปัญหาโลกร้อนโลกหรือจำเป็นต้องมีนโยบายระดับชาติและนานาชาติที่เข้มแข็งด้วย นายกเทศมนตรีบราซิลรวมถึงเอดูอาโด ปาเอสนายกเทศมนตรีโอเน้นว่าการเงินเป็นอุปสรรคใหญ่ขณะที่อิกอมันโดนายกเทศมนตรีเบเลงย้ำว่าการลงทุนด้านสภาพอากาศต้องไม่เน้นแค่ป่าไม้แต่ยังต้องไปที่ชุมชนพื้นเมืองและท้องถิ่นที่เป็นผู้ดูแลรักษาป่าเหล่านั้นด้วยเพราะพวกเขาคือฮีโร่ที่แท้จริงที่ปกป้องธรรมชาติมาหลายชั่วอายุคน ตอนนี้คุณล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้คุณเห็นด้วยกับจุดยืนของทรัมป์ที่เรียกโลกร้อนว่าการหลอกลวงยิ่งใหญ่หรือคุณเชื่อว่าการรักษาป่าไม้เป็นกุญแจสำคัญ และการเปลี่ยนธรรมชาติให้เป็นสินทรัพย์เศรษฐกิจมันเป็นความคิดที่ดีหรือเป็นความเสี่ยง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาถกเถียงกันเพื่อเรียนรู้จากมุมมองต่างๆกันเถอะ